Skinny fat ปัญหากวนใจใครหลายคน ตัวก็ผอมน้ำหนักก็น้อยแต่ทำไมยังมีพุงก้มหน้าไปดูท้องตัวเองกี่ทีก็ท้อจะให้ทำไงวะเนี่ย น้ำหนักแค่นี้จะให้ลดอีกก็โดนลมพัดปลิวแล้วแหละ มันคืออะไรแล้วมันแก้ยังไงมาดูกัน Skinny fat ใช้เรียกคนที่ผอมแต่ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ไขมันที่เยอะอยู่ทำให้มีห่วงยางหรือพุงหมาน้อยตรงท้องหลายคนเรียกได้ว่าส่วนมากก็พบปัญหานี้กัน จะให้ลดน้ำหนักก็ไม่ได้น้ำหนักแค่นี้ให้ลดอีกทีก็ขาดสารอาหารแล้วแหละ แล้วมันจะแก้ยังไงมาดูกัน หลายคนชอบไปทำผิดวิธี ไม่ชอบไขมันตรงหน้าท้องเลยไปหาวิธีลดเลยไป cardio เยอะๆ cardio นานๆแล้วก็กินน้อยๆเพื่อหวังว่าไขมันมันจะลดสักวัน วิธีนี้เป็นวิธีที่ผิดอย่างมาก วิธีที่ถูกต้องก็คือการเล่น weight training เพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อมันไปเผาไขมันส่วนเกินด้วยตัวเอง กล้ามเนื้อเปรียบเสมือนเตาเผา ผมเคยทำคลิปไว้แล้วใครสงสัยไปดูได้ อยากแก้ที่เป็นแบบนี้ต้องสร้างกล้ามและเน้นการกินไขมันดีโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตต้องกินแคลให้เยอะกว่าที่ใช้หรือค่า TDEE ต้องเกณฑ์น้ำหนักเพื่อสร้างกล้ามใหม่ เป็นการเพิ่มน้ำหนักแบบ clean bulk งดน้ำตาลเพื่อไม่ให้ตัวบวมหน้าบวมและเน้นการกินโปรตีน เดี๋ยวผมจะให้ step เลยคือ 1 เอาน้ำหนักส่วนสูงและอายุ เอาตรงนี้ไปคำนวณในเว็บไซต์เพื่อหาค่า TDEE พอได้ค่า TDEE สมมติว่า 2,500 ก็กินแคลอรี่ให้มากกว่า 2,500 300ถึง500 แคลและกินโปรตีน 2 กรัมต่อน้ำหนักตัวและอย่าลืมกินผักผลไม้เพื่อให้ได้วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ หรือจะกินวิตามินเสริมก็ได้ ต่อมาให้จัดโปรแกรม weight training ให้ดีแนะนำเป็น 5 วันต่อสัปดาห์ จัดโปรแกรมให้เล่นได้กล้ามเนื้อทุกส่วน แล้วหาวันพักกล้ามเนื้อ 2 วัน พอเริ่มสร้างกล้ามเนื้อได้มานิดนึงแล้วเนี่ยให้เริ่ม cardio วันละ 5 นาทีก็ได้ หรือจะให้ดีก็ให้ได้ 2 ชั่วโมงครึ่งต่อ 1 อาทิตย์ จะได้ห่างไกลจากโรคหัวใจด้วย ทีนี้ก็ทำซ้ำวนไปแบบนี้แหละ แล้วพอถึงจุดหนึ่งน้ำหนักเพิ่มมาเยอะแล้วเนี่ยก็ให้เริ่มทำการ cutting หรือการกินน้อยกว่าค่า TDEE 200ถึง300 แคลและนี่ก็คือวิธีการแก้ skinny fat ถ้าอยากรู้หรือสงสัยตรงไหนก็ถามมาได้เลย สุดท้ายนี้ก็ฝากคนละหนึ่ง repost อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ไว้เจอกันคลิปหน้า bye